พื่อการสกัดกาแฟให้ได้รสชาติออกมาอย่างสม่ำเสมอ และเหมือนกันในทุกๆแก้ว ขอแนะนำตัวนี้ครับ PUQ Press รุ่น Mini อย่างที่ได้หลายท่านทราบนะครับว่าแรงกดน้ำหนักของการ tamp ของกาแฟเนี่ยนะครับมีผลต่อรสชาติในการสกัดของกาแฟด้วย ดังนั้นเนี่ยบางทีการที่เรา tamp เบาเกินไปก็อาจจะทำให้สกัดกาแฟเนี่ยอาจจะออกมาได้อย่างรวดเร็วทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติออกมาได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดแรง tamp หนักเกินไปอาจจะทำให้มีการ extraction สูงก็อาจจะทำให้เกิดอาการ over extraction ได้ ดังนั้นมันน่าจะดีกว่าครับถ้าเรามีเครื่อง auto tamp ที่มีน้ำหนักการกดเท่าเดิมเสมอตลอดทั้งวัน โดยเจ้าเครื่อง PUQ Press รุ่น Mini ตัวนี้นะครับสามารถใช้แรงกดได้ถึง 10 ถึง 30 กิโลกรัมต่อ 1 ครั้ง และแน่นอนจะส่งผลทำให้รสชาติของกาแฟของเรานะครับมีความสม่ำเสมอไปตลอดทั้งวัน เจ้าตัว PUQ Press Mini นะครับมีฟังก์ชันการทำงานอยู่ 3 รูปแบบได้แก่ P0 ก็คือ Speed นะครับก็สามารถ tamp ได้อย่างรวดเร็วจำนวน 2 ครั้งนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่อมาก็คือ P1 นะครับก็คือการ tamp แบบช้าๆนะครับในโหมดของ Precise นะครับ และก็โหมดสุดท้ายครับก็ P2 ก็คือการ tamp แบบ Single หรือการ tamp แค่ครั้งเดียวนั่นเอง ซึ่งในแต่ละโหมดนี้นะครับก็จะสามารถตอบโจทย์บาริสต้าตอบโจทย์เจ้าของร้านที่ต้องการ tamp นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงกดคุณสามารถปรับได้ 10ถึง30 กิโลกรัมหรือรูปแบบในการ tamp จะ tamp เร็ว tamp ช้าจะ tamp 1ครั้งหรือ 2 ครั้ง ก็สามารถปรับได้ในฟังก์ชันนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับจุดเด่นของเครื่องนี้นะครับก็จะมีโหมด Clean นะครับหรือตัวโหมดทำความสะอาดด้วยนะครับก็เพียงแต่เราแค่กดปุ่มค้างเนาะแล้วก็มันจะขึ้นตัว CL นะครับตัว Clean นะครับตัว tamp หรือหัว tamp เนี่ยนะครับมันจะโผล่ออกมาให้เราทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายเลย ตัว PUQ Press Mini ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3.4 กิโลนะครับแล้วก็มีขนาดกว้างคูณยาวนะครับอยู่ที่ 136คูณ186นะครับแล้วก็คูณสูงอยู่ที่ 273มิลลิเมตรซึ่งถ้าเราเทียบกันกับตัว PUQ Press ในรุ่นปกติแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดค่อนข้างเล็กกว่านิดนึง ก็ไม่ถือว่าแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เราจะ tamp ทำไมให้เมื่อยมือ ถ้าเรามีเครื่อง auto tamp เจ้าตัว PUQ Press รุ่น Mini นะครับที่สามารถตอบโจทย์การใช้งาน และมีแรง tamp สม่ำเสมอตลอดทั้งวัน ด้วยราคาที่ไม่แพง ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัด ไม่เปลืองพื้นที่ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ PUQ Press รุ่น Mini ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว PUQ Press Mini นะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางการขายของทาง Intercof ได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ